ครับสวัสดีครับ เช้านี้ก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ เช้านี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็สามโมงกว่าแล้วนะครับเกือบสี่โมงแล้วครับ ตอนนี้พายุโนรูก็ผ่านไปแล้วนะครับ <laughs> แดดจ้าเลยครับวันนี้ครับ วันนี้มีแดดครับ ผมก็เลยจะมาทำ น้ำหมักขี้งัวครับเพราะว่า อันเก่าผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ สอบเก่า เดี๋ยวเอากระสอบใหม่ครับจะมาทำใหม่ครับ ทำไว้ใช้อีกครับเพราะว่า ผลลัพธ์ที่ตอบแทนดีมากๆนะครับ ทุเรียนผมกำลังงามเลยครับ <laughs> หลังจากผมใส่น้ำมักไปแล้วครับน้ำมักขี้งัวไปแล้วครับเขางามดีมากครับแตกยอด แตกกิ่งแตกการสาขา ครับ ทุเรียนเล็กนะครับ เริ่มแตกยอดแตกใบครับ ก็ใส่ไปแล้วแล้วก็สดชื่นครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วตอบโจทย์ครับ ดีครับดีครับ ผมก็เลยจะมาทำต่อครับ ทำไว้ใช่นะครับ ก็จะไว้ลดเขาเรื่อยๆครับ ที่นี่อันที่เองมักแล้วเองก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ใกล้หมดฝนแล้วครับ เดี๋ยวก็บำรุงเขาได้แล้วครับเขาหนาหนาวครับ บำรุงให้เขาแข็งแรงอย่างนี้ครับเผื่อเขาจะได้ต้านทานก็ความความหนาวได้นะครับเพราะว่าทุเรียนเขาไม่ชอบหนาวนะครับ ชอบแดดครับแดดจะจัดครับ ก็เลยตอนนี้ต้องบำรุงเขาจักหน่อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูทุเรียนกันครับแล้วก็ไปทำปุ๋ยหมักเลยครับไปครับ ครับนี่ครับแต่ละต้นครับหลังจากได้น้ำหมักไปแล้วครับ นี่ครับแตกยอด สวยครับ ใบมันนะครับ ครับกำลังแตกยอดครับตัวนี้ครับ ครับ แตกยอดเต็มนะครับ ไอ้น้ำมักขี้งัวครับก็ฝุ่นขี้งัวครับ ทุกต้นนะครับมีอาการ แบบนี้ทุกต้นครับ นี่ครับ ใบมันเหลือมูซันคิงกำลังแตกแล้วครับ นี่ครับ มีแต่กำลังแตกครับ อู้ครับโอชีน้ำดำ เดี๋ยววันนี้ผมจะลาดอีกสักครั้งครับเพราะว่า ผมลาดมาสามสี่วันแล้วนะครับครับกำลังแตกครับโอชีน้ำดำครับ ใบสวยครับ ถ่ายอยู่ครับนู่นครับต้นที่มีปัญหาไก่เขียรากขาดครับเขาก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับรู้แล้ว ใบเขาก็หนา หลังจากได้ขี้งัว ปุ๋ยมักขี้งัวไปแล้วเขาก็ใบหนาครับใบดำครับ มีซิดปืนครับ นี่ครับ กำลังแตกยอดครับ แสดงว่าตอบโจทย์มากครับ น้ำมักขี้งัวนี่ครับ ดูครับสวยๆครับแต่ละต้นครับ มีซิดครับมีซิด ครับ ครับนี่ผมเตรียมมานะครับนี่ เตรียมมาจะมาทำครับ นี่ครับน้ำมักครับน้ำมักก็ยังเหลือเหลือเหลือเยอะนะครับ แต่ผมจะกรอกใส่ขวดไว้นะครับ กรอกใส่ขวดไว้ใช่ครับกลัวว่า อันใหม่จะได้ใช้ อันนี้ก็เป็นพอดีนะครับ ใช้นี่เมื่ออันใหม่เป็นพอดี นั่นนะครับ โอ้ครับทุเรียน ปืนหมดแล้วครับเป็นหมดครับ ยิงต้นนู้นอยู่ต้นไก่นู่นยิงแต่งามครับโดนน้ำมักเข้าไป แม้กระทั่งลองกองผมให้ดูลองกองนะครับ นี่ครับ ลองกองแตกยอดครับ แตกยอดใหญ่ๆสองยอดเลยครับ ครับเดี๋ยวไป โหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดก่อนครับ โหลดแต่ยังจะ กรอกใส่ ขวดไว้นะครับ นี่ครับปุ๋ยคอกครับ หนึ่งกระสอบครับ ผมจะใส่ สองขวดเลยนะครับจุลินทรีย์ครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นเข้าอีกครับ ครับผมจะลาดพวกนี้นะครับเทลาดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเท น้ำมักใส่ขันหนึ่งเลยนะครับ ตัวบัวครับ ตัวน้ำยี่สิบลิตร ครับใส่ขันหนึ่งเลยนะครับ โหลดโหลดต้นหนึ่งครับ ขันละต้นไปเลยครับ ใส่บัวละขันไปเลยครับ ขันละต้นครับ ครับเดี๋ยวลดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังค่อยมา ผสมนะครับ ครับ ผมก็เอาไปใส่ต้นไม้หมดแล้วนะครับอันเก่าครับ เทราดก็หมดทุกทุกทุกต้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะทำใหม่ครับน้ำผมตักมาใส่ถังเลยครับ ทำแบบง่ายๆนะครับที่นี่ครับผมจะไม่ผสมในนั่นนะครับ จะไม่เอาจุลินทรีย์ไปคลุกเข้ากับขี้งัวนะครับ จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทใส่ในน้ำด้วยครับ แล้วก็เอาขี้ วัวหรือปุ๋ยคอกนะครับ ลงไปแช่เลยนะครับ ก็มีผลเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันครับ ไปครับเดี๋ยวไป เทจุลินทรีย์ผสมเลยครับ ผมก็จะใช้สองลิตรครึ่งเลยครับ สองขวดไปเลยครับ ให้เขาเข้มข้นนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์ก็ทำเองนะครับ ของทำง่ายๆครับมีเยอะแยะครับจุลินทรีย์ชาวบ้าน ทำให้ใช้เรื่อยครับ เพราะว่า เขาใช้ได้ทุกพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็น ผัก ในแปลงนาในอะไรใส่ได้หมดครับจุลินทรีย์ครับ ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับปรับปรุงดินครับ ต้านทานโรค ต้านทานโรคที่จะเกิดกับลูกก็ก็พืชนะครับพวกโคนเน่ารากเน่า ใช้ได้แม้กระทั่ง ฉีดพ่น นะครับ เวลาปลูก ใช้ได้หมดครับ ครับจุลินทรีย์ลงไปแล้วนะครับ ต่อไปปุ๋ยคอกครับ เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกใส่พัถุใส่ถุงพะแยงก่อนนะครับ สันหกก็สวมไปเลยครับ นี่ใส่โหลด ถุงหนึ่งเต็มเปี้ย มากไม่เป็นไร ทับ เอาใส่ถังเลยครับ เอาอิฐทับนะครับ ช่วย ครับนี่ครับ เอาอิฐทับไว้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยจมแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้เขายังไม่ซึมนะครับ น้ำยังไม่ซึมเขา ฝุ่นนะครับ แล้วฝุ่นเปียกน้ำแล้วก็ค่อยจมค่อยจมครับ นี่ครับ ปกติคืนเดียวก็ใช้ได้ครับแต่บอกผม ไม่เอาใช้แล้วครับเพราะว่า ผมยังมีตัวช่วยอีกหลาย ผมก็จะทิ้งไว้นู่นแหละครับอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถึงจะมาใช้ครับเริ่มใช้ครับ ก็จะมืดก็เป็นเดือนสองเดือนครับ ประหยัดครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยแบบนี้งามนานครับ เขาค่อยๆงามครับเขาไม่งามปุ๊บปั๊บแต่ว่า งามนานครับ งามไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าใส่ก็เขาไม่ว่าใส่ก็อะไรนะครับ ครับก็จะประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวแช่ทิ้งไว้สัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์นึงนะครับผมยังจะมาใช้ครับบางทีเป็นเดือนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามาแวะชมครับ ก็ถ้าชอบก็กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเกษตรข้างบ้าน channel ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ ต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ